ตอนนี้พาน้องโบมาเล่นสวนน้ำเวสวันเดอรฺนะครับ เริ่มจะมีเด็กมาเต็มแล้ว เดี๋ยวน้องโบไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกมา โอ้เด็กเต็มเลยครับเตรียมเล่น เริ่มปิดเทอมแล้วเด็กก็เลยมา ดูบรรยากาศรอบๆครับน้องโบออกมาแล้ว โอเค
โทรศัพท์เราชุดอะ
โทรศัพท์ ฮะ
ชุดไว้ในล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์อยู่นู้นใช่ไหม ไปพาไป
มันมีตรงนู้นด้วย
อ่ะตรงนี้มันมีล็อกเกอร์ไหม
มีแต่ไม่อยากเข้าไป
อ้าว เอาแล้วเขามีกุญแจให้ใช่ไหม
ไม่รู
เดี๋ยว้ไปดูล็อกเกอร์นู้น
ตัวใหญ่อะ
เตรียมไปเล่นน้ำแล้วถ้าหนูมันไซส์ใหญ่เนี่ยดูดิ
มันตัวใหญ่ไป
เหรอไม่ต้องไม่เป็นไรมันจะใส่มาเหมือนที่อึดอัดไง
ก็ตัวใหญ่ไป
เหรอ เดี๋ยวพาน้องโบ
น่าจะใส่เป็นกระโปรง
เหรอ หายดูว่าแล้ว อย่างเงี้ยถ้าใส่แขนยาวดีลูกแขนไม่ไหม้ เดี๋ยวพาน้องโบไปเอาเสื้อผ้าเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์ก่อนนะครับ เขาจะมีที่อาบน้ำให้เดี๋ยว น้องโบเข้าไปแล้วมีล็อกเกอร์เก็บเสื้อผ้า โอเคมีกุญแจไหมน่ะ อ่ะเข้าไป มันก็ ไม่เสียค่าบริการเดี๋ยวแป๊บนึงไหนกุญแจ
เอาไหนวะ
ใช่ไม่มีกุญแจ เออใช่ใช่ไม่มีกุญแจ คงไม่หายมั้ง
เดี๋ยวไปดู
เอาไง
มันต้องมีเป็นที่เอากุญแจที่ไหน
คุณนาขอรองเท้าเดี๋ยว กุญแจเติมเงินใน wristband โอเคเติมเงินใน wristband มีเติมเงิน wristband ตรงไหนเนี่ย เติมเงินใน wristband หาซื้อได้ที่จุดเติมเงิน โหโตโบไม่หายแล้วมั้ง อ่ะเอานี้ลองอันนี้ก็อ่ะโอเค โอเคละเพราะมัน ม้วนไหมล่ะลูก น้ำมันไหลแรงเหรอลูก ไหลแรงมากเลยเหรอ เอาห่วงยางไหม เอาไหม
เอา
เอาเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวดูเพราะ
อยากเล่นผ่านนี้
ตรงนั้นเขา เล่นทำไมนี่เล่นนี่ต้องเล่นคุ้มนี่ตรงนี้ อ้าวลงไปอีกแล้วอ๋อมีบันได นั่นแหละ ก็เริ่มมีเด็กๆฝรั่งขึ้นไปเล่นแล้วครับสไลเดอร์ข้างบน โบ นู่นนู่นนู่นเด็กจะสไลด์มาแล้วข้างบนลูก โบ ดูนู่นไปดูบนสไลเดอร์มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว แล้วลงมาแล้ว โบดูน้องลูกลงมาแล้วลงมาแล้ว ค้างค้าง ไม่ลื่น ไอ้วัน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 โอ้โห จะไปครับห่วงยางซื้อขายครับ250น้องโบเล่น
โอ้
<laughs> โอ้
นั่งยังไง
ขึ้นมา ต้องไปนั่งที่น้ำลึกอะลูก
ฮะ
ไปนั่งที่น้ำลึก เออไปที่น้ำลึก
ไม่เอา
ไปที่น้ำลึกมานี่มา ปล่อยมันนี่ดีลูก เร็วเร็วตามมาตาม มาที่ลึกดิ จับหูมันไว้ด้วยดิ
จับ
เออปล่อยลอยปล่อยลอย ลอยไหม เออ หนูต้องนอนอ่ะหนูต้องนอนพิงมันได้ไหม
ไม่เอานะ
อะไรมีห่วงยางยังยืนเดินอีกหนูว่า ดูน้องด้วยนะ กลับแล้วนะครับ มันปล่อยลมก่อนนะ
ไหวอ่ะ
ปล่อยเป็นป่ะ โอ้นี่พอสายๆมานี่ <laughs> ริมนี้มันล่มแล้วเนี่ย เราจอดที่ร้อน เดี๋ยว บ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว